ทุกคนเคยเห็นตัวละครนี้กันบ้างหรือเปล่าครับทุกคนคุณรู้จักกันไหมผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้รู้จักมันหรอกส่วนตัวเองผมก็ไม่รู้จักตัวละครนี้หรือคนที่มาแสดงเป็นคนนี้เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาใส่ชุดนี้ผมว่าคุณอาจจะคุ้นและยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเขาเดินท่านี้ หรือจะเป็นแบบ เนี่ย คือ ผมว่าถึงไม่คุณไม่รู้จักอะแต่คุณต้องคุ้นแน่นอนครับและแน่นอนครับนี่ครับคือตัวละครหรือชุดใหม่จากซีรีส์ Peaky Blinders นั่นเองครับซึ่งเป็นตัวละครที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาที่มา collab กันล่าสุดนี้เลยนั่นเองนะครับมาพร้อมกับสี่ชุดแดงนะซึ่งจะมีตัวของจอห์นแล้วก็อาร์เธอร์แล้วก็ตามด้วย Thomas Shelby นั่นเองครับซึ่งโทมัสจะมีสองชุดนะครับชุดแบบเต็มยศกับชุดธรรมดาและที่เด็ดสุดเลยคือเอ่อเจ้าหมวกแก๊ปไม่ใช่ของแต่งหัวไม่ใช่มันคืออาวุธระยะประชิดครับทุกคนสวยมากๆเป็นคล้ายมีดอะไรเงี้ยแล้วก็มี skin รถครับของ Peaky Blinders แล้วก็มี skin ปืนและนี่ครับคือ skin กระเป๋าที่ผมเพิ่งได้ไปสดๆร้อนๆเลยนั่นเองครับผมและวันนี้ครับเราเติม ยู ซี กันมา สามหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบสี่ ยู ซี ครับหรือว่าประมาณไม่มากไม่น้อยครับ หมื่นห้าพัน กลมๆละกันนะครับจาก Wizard Gaming เดี๋ยวผมจะมาสุ่มชุดนี้ทั้งเซตเลยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องไม่ได้ทั้งเซตหรอกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องแล้วมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านั่นเองนะครับและอย่างที่บอกครับเราเติมมาจาก Wizard ถ้าเกิดใครสนใจอยากเติม ยู ซี นะครับแนะนำให้ไปเติมกันได้ที่ Let's go
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอ่ะนะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
เออ ทุกวันเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยผมจะติดตามแบบนี้ไว้ในตู้เย็น จะติดไว้ในตู้เย็นตลอด แต่ผมไปลองกินไอ้น้ำนี้มา มันคือน้ำด่าง นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ไม่รู้จักนะครับมันคือน้ำด่างใครยังไม่เคยลองรสชาติมัน ลองไปกิน สุดยอดเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่สิบครั้งหรือว่าสามร้อยหกสิบ ยู ซี นั่นเองนะครับผมจะเปิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องมีความหมายอยู่นะแต่จะมีความหมายยังไงเดี๋ยวอธิบายท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมไปครับ let's go สิบกล่องแรกครับ จากที่สุ่มไปตอนนั้นหนึ่งกล่องแล้วมันออกเลยแปลว่ากล่องนี้อาจจะไม่เกลือนะครับโอกาสที่มันจะออกของน่าจะมีอยู่แหละนะครับหรือเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวห้าเหรียญแล้วนะครับตอนนี้ทุกคน เฮ้ย ผมพูดไปเมื่อกี้ไม่เกลือ หก เอ้ยหกเหรียญอะไรอ่ะนี่เฮ้ย จริงปะเนี่ย และเรียบร้อยครับกับ Froggy City Thompson เอส เอ็ม จี ครับทุกคนครับซึ่งเป็น skin ปืนระดับสีชมพู เราเปิดมาสิบกล่องแล้วได้เลยวะคืออะไรวะ มันจะไม่เกลือจริงๆนะเนี่ยทุกคนขออนุญาตลองสวมใส่ให้ดูแล้วกันนะครับออกกระเป๋าที่ได้มาครั้งก่อนนู้นนะครับก็คือดึงกล่องก็เป็นแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็นี่เลยครับ Tommy Gun ปืน เอส เอ็ม จี นั่นเองครับเป็น skin ธรรมดานะไม่มีการอัปเกรดปืนแต่อย่างใดนะครับแค่เป็น skin ที่สวยแล้วก็ไม่มี kill feed ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นประมาณนี้นะครับและนี่คือสองอย่างนะครับที่เรามีตอนนี้นะ skin ปืนแล้วก็กระเป๋านั่นเองนะครับอุ้ยกระเป๋ามีเงินแลบออกมาด้วยเหรอไปปล้นมาปะไปกันต่อครับทุกคนเมื่อกี้เราเปิดไปสิบกล่องนะครับเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะกดข้ามเจ็ดครั้งนะครับให้มันได้เอ่อยี่สิบกล่องเพราะตอนนี้มันเปิดสิบสามกล่องแล้วนะครับมากดข้ามกันดูครับเจ็ดครั้งนะครั้งที่หนึ่งครับ ปกติครับครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หกแล้วก็ครั้งที่เจ็ดครับโอเคนะครับอันนี้ค่อนข้างแพงนะเปิดเจ็ดครั้งสี่สิบไม่มีส่วนลดใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเปิดสิบครั้งเนี่ยมันจะแค่สามร้อยหกสิบนะมันจะลดไปได้สี่สิบ ยู ซี ก็คือเปิดสิบครั้งเท่ากับเก้าครั้งก็ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ นานๆทีเปิดกล่องก็พอแล้วนะครับ <laughs> เราค่อยไปเปิดรายวันเอานะน่าจะคุ้มกว่านะครับดูกันต่อครับต่อไปครับกล่องที่สามสิบครับ
Okay.
ดวงดีแล้วดวงอีดีอีกดวงดีต่อนะครับอยากได้ skin ที่มันแลๆหน่อยแล้วกันล่ะเอาเป็นแบบ ชุดแดงไปสักหนึ่งชุดให้มันชื่นใจ ให้มันจือันนั้นคืออะไรครับสติกเกอร์หรือเปล่าหรือเป็นที่ห้อยกระเป๋าน่าจะเป็นสติกเกอร์นะ ที่กระเป๋าไม่มีนี่ ขอเลย ขอเลยหนึ่งอัน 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 ขอเลยอุ๊ยอันนี้คืออะไรสติกเกอร์อีกแล้ว น่าจะเกือบไปแล้วอุ๊ย มันมันคืออะไรอะสติกเกอร์โอ้โห คือเราได้สติกเกอร์มาทุกอันเลยครับอันนี้เป็นแบบพ่นกำแพงกับกราฟฟิตี้ครับต่อไปครับเป็นกล่องที่สี่สิบครับทุกคน let's go ครับ ไม่ให้ครับไม่ให้
Nope.
ไปกันต่อครับกล่องที่ห้าสิบครับ let's go นะครับ ห้าสิบกล่องแล้วนะครับไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับอันนี้ได้แต่เหรียญกากๆนะไปกันต่อครับกล่องที่ห้าสิบแล้วนะต่อไปกล่องที่หกสิบครับ let's go โอ้ย ทำไมมันออกยากอย่างวะ ผมว่าอาจจะอุ้ยมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะเป็นท่าเต้นนะครับเมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่ามันจะออกของชมพู ยากกว่าของม่วงและในตอนนี้ของม่วงออกมาแล้วเป็นท่าเต้นเปิดตัวของ Peaky Blinders ครับเรียกว่าท่าแอคเออท่าขี้แอคแบบเดินเป็นกลุ่มเดินเป็นก้อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเต้นให้ดูนะครับไม่ใช่มันไม่ใช่ท่าเต้นสมัยนี้อ่ะ PUBG จะมีท่าเต้นน้อยครับส่วนใหญ่จะเป็นท่าเปิดตัวแต่ผู้เล่นเก่าอย่างผมเนี่ยติดติดคำพูดว่าท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆส่วนใหญ่แล้วนะในสมัยนี้ส่วนใหญ่ PUBG จะเป็นท่าเปิดตัวนะครับท่าเปิดตัวที่หมายถึงก็คือท่าอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้เต้นอ่ะมันจะแค่เดินหรือว่าแค่ action อะไรบางอย่างให้ดูครับเป็นแบบนี้ ถ้าแอคแบบเดิม คือมันเดินอย่างนี้จริงๆนะในเกมมันไม่ได้เดินไปข้างหน้าด้วยนะครับมันเดิน moonwalk อยู่กับที่นะต่อไปครับ เจ็ดสิบกล่องครับ let's go เก้าเหรียญกับตัวฉีดสเปรย์ใส่กำแพงหนึ่งอันอันนี้ไม่เรียกเกลือก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่น้องไปกันต่อครับผมเจ็ดสิบแล้วนะ แล้วต่อไปครับกล่องที่ แปดสิบครับ let's go ขอร้องอย่าออกเยอะได้ปะล่ะ ขอออกแบบว่าให้มันชื่นใจ ชื่น ชื่นใจถ้าเกิดออกชุดแดงรอบนี้ผมจะไปวิดพื้นสิบที จริง ถ้าออกชุดแดงตอนนี้ รอบนี้ผมจะไปวิดพื้นสิบที จริง จริง โอเคมันไม่อยากเห็นกุยพื้นเลย นะครับมันไม่อยากเห็นเราวิดพื้นนะครับทุกคน ก็ได้ประมาณนี้นะครับเกลืออีกแล้วนะครับอันนี้เกลือกว่าเมื่อกี้ด้วยนะครับเราตั้งเป้ากันว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะครับทุกคนตอนนี้แปดสิบแล้วนะครับไปกันต่อครับกล่องที่เก้าสิบกันเลย let's go ขอหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วออกสักหนึ่งชิ้นได้ปะล่ะ ถ้าไม่ออกก็ไม่เอาแล้วนะ อย่างที่บอกนะครับถ้าไม่ออกนะครับผมจะสุ่มแค่สิบ ยู ซี ต่อวันต่อจากนี้นะผมจะไม่แลกครับจนกว่าจะใกล้หมดซีซั่นไม่ใช่สิใกล้หมดกิจกรรมนะครับค่อยไปแลกเอานะ เพราะว่า ผมไม่อยากแลกมันเพราะเดี๋ยวเผื่อไปปลดสิบ ยู ซี ต่อวันแล้วมันออกขึ้นมาอย่างเงี้ยผมเสียใจอะสิไม่ใช่อะไรนะครับเดี๋ยวเก็บไว้แล้วค่อยไปแลกทีเดียวนะครับแต่ถ้าออกมาก็ดีนะเกม มันจะได้แบบ เก้าสิบแล้วทุกคนเลยต่อไปครับหนึ่งร้อยหรือว่าวัลฮัล let's go อ๋อ ไม่มีเลยนะ skin ทัดโอ้ยกระเป๋าบ้าทำไมวะเนี่ยได้กระเป๋าซ้ำ โอ้โหได้ skin กระเป๋าซ้ำมาดิแล้วมันเป็นซ้ำแล้วไงต่อวะซ้ำเปลี่ยนเป็นเหรียญได้ปะ ซ้ำแล้วเปลี่ยนเป็นเหรียญต้องสักร้อยเหรียญนะถึงจะคุ้มอ่ะ แม่เจ้าได้ skin กระเป๋าซ้ำเอามาทำไมครับเนี่ย skin กระเป๋า ไม่เอา แล้ว เรียบร้อยครับ skin กระเป๋าเปลี่ยนเป็นสี่สิบเหรียญโอ้กระเป๋าใบละสองร้อยมึงเปลี่ยนให้กูสี่สิบเหรียญไปกันต่อครับร้อยแล้วนะร้อยแล้ว ร้อยแล้วไป ขอร้อง ขอร้อง จิปอละ จิปอละขอร้อง ให้มันออก ไม่ชื่นใจ สักหนึ่งกล่องสักหนึ่งชิ้นคือผมไม่มีชุดใส่นะเว้ยเกมเข้าใจปะถ้าเกิดว่าคุณไม่ออกให้ผมตอนนี้ผมจะไม่มีชุดใส่ แล้วผมก็จะไม่มีวิธีทำคอนเทนต์ให้คุณดู คุณจะต้อง ออกเพื่อที่ผมจะได้ทำคอนเทนต์รอบหน้าก็ได้รอบนี้ไม่ออกไม่เป็นไรโอเคปะรอบหน้าก็ได้รอบหน้ารออยู่ต่อไปครับ หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ไป เออ ลุยกันต่อครับหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะต่อไปครับหนึ่งร้อยสามสิบ let's go โอ้เกลือว่ะทุกคนกล่องนี้มันเกลือจังวะ หนึ่งร้อยสามสิบแล้วอะไม่โผล่เลยวะเลขยี่สิบกล่องสุดท้ายนะครับเราจะเปิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับผม ไปครับหนึ่งร้อยสี่สิบครับ ไป อ่า อ่า ขอลอง ขอลองคุณโบลา โบลา ตา เฮ้ย เฮ้ยพอแล้ว จิบหายแล้วทุกคน โอ้โห กูได้มาแล้ว โอ้ยผมซ้ำสองรอบแล้วว่า skin ปืนก็ซ้ำอ่ะครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะครับทุกคน จบสิ้นกันตรงนี้นะครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ ได้ก็คือได้นะครับ ไป ผมว่าผมอาจจะได้เลขอีกแล้ววะ ไปนะ ได้โปรดละอย่าเกลือเด้อนะ อย่าเกลือมากกว่านี้ ร้อยห้าสิบก็พอ ร้อยห้าสิบก็พอแล้ว โอ้โหถ้าเต้นก็ซ้ำอีก โอ้ทุกคนผมได้ซ้ำสามอันเลยว่ะ skin กระเป๋าก็ซ้ำ skin ปืนก็ซ้ำ skin ท่าเต้นยังซ้ำอีกอ่ะ เนี่ย แม่ง โอเคอย่างที่บอกไปนะครับเราจะเปิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะครับเพราะมีเหตุผลอยู่นะเพราะถ้าเราเปิดครบยี่สิบกล่องนะครับหรือเปิดไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเราจะได้เป็นแพ็คเสียง Thomas Shelby ครับแล้วก็ลดมาครับตัวยี่สิบกล่องได้เป็นวัตถุดิบดัดแปลงนะครับสี่สิบกล่องได้เป็น material แล้วก็ตัวร้อยกล่องเนี่ยได้เป็นกรอบรูปนะครับแล้วก็ตัวรูปนะครับได้ตอนเจ็ดสิบกล่องนะแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างที่บอกไปครับเป็นแพ็คเสียง Thomas Shelby นั่นเองนะครับเวอร์ชันแบบสีแดงเลยนั่นเองนะหนึ่งร้อยห้าสิบกล่อง สิ่งที่เราได้กลับมานั่นก็คือ ได้มาเป็นตัวกระเป๋า สิบ ยู ซี skin ปืนสามสองรอบกระเป๋าสามสองรอบแล้วก็จะมีท่าเต้นท่าเปิดตัวแค่นี้เลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบกล่อง เออจริงๆผมแลกได้เลยนะแต่ผมจะบอกผมไม่แลกนะครับผมจะเปิดมาแล้วสิบ ยู ซี สิบ ยู ซี สิบ ยู ซี ต่อวัน จนกว่า จะหมดกิจกรรมผมถึงจะเปิดยัดทีเดียวนะครับแล้วค่อยแลกมา เอาแค่นี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์กันด้วยนะครับส่วนตัวผมก็เจ็บหนักนะครับเจ็บหนักเจ็บหนักมาก เซ็งอะเซ็งเซ็งโคตรไม่ได้อะไรเลยรอบนี้เกลือ เซ็ง